สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเซญ่านะคะ จะมาทำนะคะเซตกระบองเพชรขอเสียงตบมือแขกรับเชิญเลยค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อันนี้เป็นดิน อันนี้ก็เป็นหินที่แช่กับน้ำมาแล้ว เป็นกระบองเพชรค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันพัง
มีสีชมพู สีเหลืองและสีแดงนะคะ ต่อไปนั้นมันก็จะมีอันนี้นะคะกระถางต้นไม้เรียกว่ากระถางสีไม้นะคะ
กระถางค่ะ
มีอีกสองอย่างนะคะ อันนี้ไว้จิ้มดิน ของตกแต่งจิ้มดินนะคะ ก็คือนกฟลามิงโก้
เป็นนกค่ะ นกฟลามิงโก้นะคะไม่ใช่ฟลามิงโก้
อันนี้ก็เป็นบ้านเห็ดนะคะ
วันนี้เราไปไหนกันมาคะถึงว่าได้กระบองเพชรมา
กระบองเพชร ไปที่ไกลมากๆไกลแสนไกลมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำกระบองเพชรกันเนาะเราปลูกไว้ในบ้านนะคะเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำเนี่ยมันอาจจะเปียกต้องออกมาได้เพราะว่ากระถางมันมีรูนะเราจะปิดรูไว้ก่อน แล้วเราก็มาจัดวางนะคะ
อันนี้นะคะเป็นฐานที่ติดกล่องนะคะ
เราโอเค
เอามาลองพอเวลาหกมันจะได้ไม่หกนะคะ
ต่อไปเราก็จะใส่
ใส่อะไร
ดิน
ดินป้ามาช่วยหนูหน่อยดิ ป๊าไม่อยากมือเลอะใช่ไหม
ตรงนี้น้องๆต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะ
เป็นแผล ป๊ามีแรงเยอะมากนะคะถ้าเราเหลือไว้อย่างนี้เราเอาใส่อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะใส่หินให้เซญ่าใส่หินสีขาวที่เราไปล้างนะ ใส่หินลงไปก่อนนะ เซคะรู้สึกป๊าป๊าจะปลูกอยู่คนเดียวนะคะ
ต่อไปเราจะ ตกแต่งกันค่ะมาสักค่ะ
อันนี้มีเป็นนกฟลามิงโก้นะคะเป็นนกฟลามิงโก้
สองตัวกำลังจะเดินไปเป็นแฟนกัน ตัวนี้กำลังจะชวนตัวนี้ไปที่บ้านตัวนี้
สวยสดงดงามโน่นในฝีมือเราสองคน
จะบอกอะไรนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเราอย่างนี้นะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย